ในการตรวจสอบกำลังรับแรงอัดของ compression member ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้สมการของ intermediate column ได้เลย เริ่มต้นเราก็หาค่า Euler buckling stress ออกมาก่อนเท่ากับ pi กำลังสอง e หารด้วย เค แอล ส่วน R ยกกำลังสองออกมาได้เท่ากับ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ด หน่วยก็เป็น เค เอส ซี นะครับ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร หลังจากนั้นเราก็ไปหา critical stress จากสมการจุดหกห้าแปดยกกำลัง fy หารด้วย fe ซึ่งหาได้จากข้อมูลข้างบนนะครับ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ด แล้วก็ค่อยมาคูณด้วย fy ทีได้เท่ากับ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เค เอส ซี หลังจากนั้นเราก็เอา สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เค เอส ซี ไปคูณกับพื้นที่หน้าตัดเท่ากับ แปดจุดหกสามหก นะครับ แล้วก็ไปคูณด้วย phi เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ได้ค่าออกมาเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ เทียบกับ พี ยู เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสองจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งหาได้จากการวิเคราะห์โครงสร้าง หลังจากนั้นเราก็มาพิจารณาเทียบสัดส่วน พี ยู ต่อ พี พี เอ็น หรือว่าแรงต่อสัดส่วนกำลังได้เท่ากับ จุดแปด จุดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาพิจารณาตาม equation ของ combined axial compression นะครับ ก็ combined axial bending เราก็จะได้ค่านะครับ พี ยู ต่อ พี พี เอ็น เท่ากับ ศูนย์จุดสอง มากกว่ามากกว่าค่านี้นะครับ ก็เลือกใช้ equation interaction ที่มีค่าเท่ากับ พี ยู ต่อ พี พี เอ็น นะครับ แรงอัดต่อกำลังบวกด้วย แปดส่วนเก้า โมเมนต์ต่อกำลังรับโมเมนต์ต้องไม่เกินหนึ่ง